เอารถหมดแล้วไอ้แฟรด
ไอ้เฟรด ถือนิ่งๆว่ะโอ้ย
มัน เออเตรียมหมดแล้วเนอะ
ถอย
ไหนจอบไหนไหนจอบเอาจอบมาว่ะ
อยู่ตรงนู้น
อันนั้นมันไม่เอาเสื้อคลุมมามันจะคันนะฮะมึงบ้า ไปเดี๋ยวเอาจากการลง เอกไปใกล้เอก น้ำขอเสื้อน้องแพทมาคลุมมันคัน ต้องขุดต้องขุด โอ้ยน้องแมวแล้ว ไอ้กระบาลเขาตะบันวงแหวนก็ไม่ใช่มีวงแหวนเจ้าเจ้าไอ้อาโมงเลยนะ อันนั้นไม่ได้ทอดเราแล้วแต่เราจะอัดตรงนี้ผม ไม่นอนจี
อ่า ตายอยู่แล้ว
ทำไมไม่ต้องขุดไม่ต้องขุดหรอก เราออกทางนี้ไงเข้าตรงนู้นแล้วก็ออกทางนู้นแล้วจบ อันนั้นก็ถ่ายตามรถวะ
ออกแล้ว
โอ้ยมือกลองนี่เนาะ
มือใหม่มือใหม่
มือไม้อ้าวนึกว่ามือมันขึ้นสนิมแล้วยังใหม่อยู่เหรอ คนดูเท่าไรถึงจะได้ตังค์เนาะ
พันขึ้น
ได้กี่บาท
ได้แล้ว ติดตามมันเยอะไม่ใช่หรอ
เป็นแสนแล้วไม่ใช่บอก
ถึงระบบยังไม่ถึงอ่ะ
เป็นเขายังมาไม่ถูก
ตาม แล้วออกทางไหน ออกทางไหน
บอกว่า
ไว้นี่ใช่ไหม
อันนี้ไว้นี่ก่อนขึ้นมาเขาจะลงไว้ตีกลับ เราตีกลับรถ
ยอดร้อนมาก
เอ๊ะ เอ๊ะถ่ายถ่ายรถอย่าถ่ายคนถ่ายรถ
คนนะคนดูคนนะ
คนดูคนล่ะ
เอาแล้วไป นี่เราฟังไม่เห็นมันก็ยังไง นอนก็โทรไปแล้ว นอนก็โทรไปแล้วเต้นก็โทรไปหาต่อโทรมาตามไป โอ้ใครขับเป็นรถแรงเป็นล็อก เอ็ก
หยัง
โหสุดยอดเลย
ไม่มันคิดถึง
อ่าเออเดินหน่อยเดินหน่อยเดินวงกลมเลยเดินวงกลมเลย
นี่นี่ถ่ายรถเขาถ่ายรถเขา
เออ กลมเลย ถ่ายถ่ายคนบ้าด้วยถ่ายคนบ้าอีกคนบ้าคนบ้าร้อนมาก ไปป่ะ ไปเริ่มอีก จังไงเลยรักเออ
โอ้ยจังจังบางวัวชนะเอาเอา
เออไอ้จะจะจังร้อน นิดมาพิทแล้วเนี่ยพิทแล้วต้องเยอะกว่านี้ด้วย
โอ้ ถ้าอย่างนั้นต้องพี่มดนั่น ดูก็ถาม
โอ้
ทำดีๆ
หมดแล้วบอ เห็นคนว่ะ มาตอนนี้
โอ้โมโห
เอาไอ้รถเลยเดี๋ยว
รถวิสดำ วันนั้นรถรอกูหนักมีเงินเออ โอ้เลยต้องต้องเรือ
เออทานนี้ด้วย
อะไรจะได้คะกับร้านเราลองสอง ทำได้ เอาไปเริ่ม
ต้องกดใช่ไหม ข้าวกูเลย
เดี๋ยวข้าวก่อนเดี๋ยวข้าวก่อน
โอ้อะไรไปไหนนี่ไปไหนนี่
เราจะต้องพูดว่านะ
โอ
เฮ้ย
้
ข้าวล้นทิ้งบอกหรือว่ายังไง
ฮะ ต่อไป
ฮะ
ตอนนี้ยังซอรึมยังตบหัวนะ
มันไม่เป็นอะไรน้องแอมเอ้ยไอ้มือกล้องแล้วมันจะตัดมือทิ้งแล้ว
<laughs> งานเข้าเลย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
โอ้กูสาทำวิดีโอแบบคลาสสิกให้เลยได้นี่
ตอนก็จะตัดมือ
ไม่ไม่ไม่
แต่ต่อเองเด้อ
โอ้แต่ต่อไม่ใช่เรื่องยาก เราก็ไม่ง่าย
โอ้ขวัญครับขวัญครับโอ้ขวัญขมงเลยโอ้โหโอ้โห
แอม ข้าวล้นหมดแล้วไอ้แปรด
ไอ้เฟรด
แอม
อะไร
โอ้
ไม่ได้วะ
แล้วเลย
ยังเก็บไม่หมดเลยแหละเอาขึ้น
มา
เราก็ใส่ไปน้อย เราใส่ไป
โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เขาก็เรียกตามมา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 เส้นมาเอง
เฮ้ยทำไมมันมันไม่มันล้านวะมันต้องจับท้ายให้จะได้มันล้านเลย
สบาย เอ้ยเดี๋ยวอาไปกูเขา
ไม่ได้วะ
จะสไปไปนะ
เหนื่อยละ โอ้ยยืนซาแล้วแกเอาปลายจะรถให้ละแก เฮ้ยห้องเลย
มือกล้องจะไอ้งานเป็นตกมุกเจ็ดนี้
เอาให้ละแกด้วยเดี๋ยวมันไปยืนซาละแกได้ปลายบนรถละแก
ทำรถเหนื่อยไปไหนไป
ดูใช่ละฟังรุ่ง
มันจะเดินอะไรมันก็วิ่งตามรถมันก็เหนื่อยฮะ แกงมันตื่นหรือยังอะแกงมัน
เอาเอกไปถ่ายต่อ
วิ่งตามรถต่อ
อ่ะเอกมันจะวิ่งมันก็เดินไปเรื่อยๆของมันมันว่ามันมือไม้
อย่าไปวิ่งเด้อ เหนื่อย
ว่าไหนก็ไม่เหนื่อยหน่อย วิ่งมันทำไมวะวิ่งนากระหมู มาระเบิดเอาตัวรถนะ
นู่นไปถ่ายตรงโน้น เตรียมพื้น
โอ้เสร็จแล้วเลยทำยังไง
เสร็จแล้ว
อันนี้ stop อยู่ใช่ไหม
ร้อยหักตรา เอา
โอ้ยมันแรงเกิน มันกลงปาน
ดัง ดังแต่ท่าให้นี่ โอ้สงสัยจะเหนื่อย
ดังแต่ท่อเราไม่เห็น
หอบเลย
เบรกพอดีน้อยวะให้ลูกน้องขึ้นเดี๋ยว
แต่ท่อเราไม่เห็น
ไป